三刀流奥義。一大三千大千世界。
แตกครับผม ยับเยิน ไอ้ซาตามโลกธาตุไป ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมพบกับ Channel Artornative กับเกม onepiece bountyrush อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับคิดถึงกันทุกคนเลยนะครับช่วงนี้พี่ก็ติดงานเยอะมากๆเลยนะแต่ก็พยายามที่จะแบบว่า stream แล้วก็อัดคลิปนั่นเองนะครับผมนะฝากติดตามกันด้วยนะโอเคมี Fanpage ติดตามไปกดไลค์ซะนะขอร้องไหว้ละ <laughs> นะครับผมนะโอเคเพื่อนๆครับมีคนเคยขอเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับว่าพี่
จัดอันดับสายวิ่งให้ผมหน่อยนะครับผมทีนี้
เราก็มานั่งคิดนะครับว่าสายวิ่งมันเราแบบเจอตัวไหนแล้วมันป่วนบ้างอะไรเงี้ยทีนี้การจัดของพี่นะครับผมก็จะเป็นการจัดจากประสบการณ์นะ จะไม่ได้ดูจาก skill หรือ passive อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะคือ passive ดีแต่เวลาเล่นจริงกากก็มีนะ ดังนั้น สำหรับสายวิ่งที่พี่ให้นะครับผมเป็น top 5นะครับของสายวิ่งของเกม onepiece bountyrush ในยุคนี้นะครับผมในยุค season นี้หรือว่ายุคของอาคาอินุนะ ว่าจะมีทั้งหมด5ลำดับ5ตัวนะครับขึ้นอยู่กับความโหดเลยนั่นเองนะ นะครับยังไงก็ไปติดตามกันด้วยนะครับก่อนติดตามกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฝากติดตามกันรักนะจุ๊บจุ๊บโอเคครับไปชมกันเลยดีกว่าว่า5ตัวละครนั้นนะครับผม ตัวละครไหนจะเป็นอันดับ1ในสายวิ่งในยุคนี้ครับไปชมกันเลยดีกว่าไป อันดับ5นะครับผมสำหรับ top chart สายวิ่งของเรานะมาในส่วนของก็อตอุซบนั่นเอง ฉันคือเลอเธอแห่งการซุ่มยิงนะครับผมหรือผู้กู้โลกนี่เองนะครับผมนะใครที่เล่นละครตัวนี้เป็นตัวหลักบอกเลยว่ามันเป็นตัวที่โหดมากนั่นเองนะครับนะโหดยังไงมีการตายถึง2ครั้งนะเพื่อนๆครับตัวนี้ตั้งแต่อาคาเข้ามาเขาก็ อ่อนลงหรือว่าเหมือนกับไม่ค่อยมีคนเล่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมตัวละครนี้ยังเป็นตัวละครที่โคตรเกรียนนะแล้วก็มันกันตายได้ถึง2ครั้งนะครับแล้วสิ่งที่มันจะกันอาคาได้คือการลด damage นั่นเองนะครับผมเขาจะมีการลด damage นะ นี่ครับความเสียหายได้ลดลง 30% นะครับผมเมื่อได้รับความเสียหายจากศัตรูน้อยกว่า 30% ของพลังชีวิตสูงสุดหมายความว่าเขาจะมีนั่นนะความถึกนิดนึงนะความถึกนิดนึงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ มี skill ในการยิงระยะไกลนะครับผมซึ่งสมัยก่อนก๊อตก็จะบูได้นะแต่ยุคนี้ของอาไคนุก๊อตอาจจะบูยากขึ้นแต่ step การเล่นเปลี่ยนไปแต่ความโหดยังคงเดิมนะครับเท่าที่เจอใน rank นะครับผมก๊อตอุซบค่อนข้างที่จะปวดเลยนะยิงระยะไกลมาจากไหนไม่รู้อยู่ดีก็ติดมึนนะครับผมถึงแม้เราจะ dodge ได้นะครับผมพอ dodge เสร็จ เขาก็ยิงเราอมตะหายได้เหมือนกันนะแล้วมีลด damage ด้วยและตัวละครนี้ยึดธงไวนะครับผมบอกก่อนยึดธงไวถ้าใส่เหรียญยึดธงก็เรียกได้ว่าโหดอีก เฮ้ยตัวละครนี้พี่ให้เป็นอันดับ5เลยนะครับผมตัวละครที่ยังเล่นได้นะถึงแม้จะยากขึ้นนะ เพราะเป็นยุคของอาไคนุแต่มันก็เล่นได้โอเคป่ะนี่ไง สวัสดีครับฉันชื่อก๊อตอุซบทุยนะครับผมนะมาพากเลย นะครับซึ่งอันนี้ให้เป็นอันดับ5ไปเลยนะครับผมนะโอเคจัดไปครับไปพบกับอันดับ4กันเลยดีกว่า เอาละครับมาอันดับ4ของเรานะครับผมตัวละครนี้ชื่อว่าโคบี้ไบอันนะครับหรือโคบี้ ที่เป็นโคบี้ร่างวัยรุ่นแล้วนะครับผมนะก็เป็นร่างที่หยุดสงครามมารินฟอร์ดนั่นเองนะครับตัวละครนี้หลายคนเชื่อว่าเจอใน rank โหดมากนะ นะครับผมเพราะอะไรนะเขามี skill แรกนะครับผมพุ่งด้วยความรวดเร็วนะหรือว่าท่าโซนั่นเองนะครับผมพุ่งแบบท่าโซอ่ะ แบบหกกายานะครับมันจะมีท่าโซพุ่งออกไปนะครับผมซึ่งท่านี้นะครับผมเรียกได้ว่าเร็วมากนะเท่าที่ดูแล้วเร็วกว่าโอเด้งอีกนะครับผมนะคล้ายๆกับท่าของ คาคุนะ พุ่งไปเร็วมากนะครับผมระหว่างพุ่งก็บอกเลยว่ามีพลังโจมตีด้วยนะครับ นะครับผมและท่าที่2เขานะครับผมเป็นท่าที่บอกเลยว่า cooldown เร็วนะ cooldown ไวมากนะครับผมแล้วก็มี passive ในการ cooldown อีกนะครับผมท่านี้จะทำ heal เพื่อนได้แล้วก็ทำให้เราไม่รับ damage ในตอนที่เรา heal ด้วยนะครับผมเราทั้ง heal ทั้งป้องกัน damage ได้นะครับผม มันค่อนข้างโอเคนะแล้วก็ ตัวละครนี้เน้นยึดธงอย่างเดียวนะครับผมถ้าผมเวล100ผมจะเอาไปเล่นใน rank เหมือนกันนะก็คือความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80 นะครับอย่าลืมว่าเรามี heal ได้นะครับผมพอเรา heal ได้พลังชีวิตเรามากกว่า 80 แน่ๆทีนี้เราวิ่งใช้โซวิ่งยึดธงนะครับผมแล้วก็ตอนที่พวกตัวเองโดนเขาเรียกว่าโดน KO จะย่น cooldown อีก 20% skill เด้งเลือดของเขาจะย่น cooldown อีก ความเร็วเพิ่มขึ้น 15 วิด้วยนะครับเมื่อใช้ skill 1เห็นไหมก็คือความเร็วจะเพิ่มขึ้นอีกความเสียหายได้รับลดลง 20% นะครับผมน้องๆครับตัวละครที่มีการลดความเสียหายเมื่อเลือดเยอะเนี่ยพี่จะบอกว่ามันเป็นตัวละครที่มีประโยชน์มากนะครับผมแล้วก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะ ให้ได้นะครับผมแล้วคนเล่นโคบี้ส่วนใหญ่ใน rank SS นะ ค่อนข้างที่จะเล่นไปในทางของการยึดธงเป็นหลักนะครับผมไม่บู๊ไม่เบ้อเลยนะครับผมก็คือวิ่งยึดธงหลอยธงบ้าน ซึ่งโคบี้ทำได้ดีมากนะครับสำหรับพี่โคบี้ทำได้ดีกว่าโอเด้งด้วยนะจริงๆนะเสียดายอย่างเดียวที่มันเปลี่ยนสีไม่ได้นะถ้ามันเปลี่ยนสีได้นะบอกเลยว่าโหดมากแต่ว่ามันก็คงเปลี่ยนสีไม่ได้นะครับโคบี้พี่ให้เป็นอันดับ 4 ในยุคนี้ของสายวิ่งจัดไป <laughs> เอาละครับมาอันดับ 3 นะครับผมนั่นก็คือสายวิ่งที่โคตรป่วนหลายคนต้องยกให้ตัวละครนี้นะครับผมนั่นก็คือ Miss Golden Week หรือน้องทาสีนั่นเองนะครับ ก็คือ Baroque Works Official Agent นั่นเองนะก็คือเป็นหนึ่งในลูกน้องของคอกไดนะครับผมซึ่งตัวละครนี้มาเนี่ยก็แปลกใจว่าคือต้องบอกก่อนนะครับมันมีตัวละครสายวิ่งหรือเปล่านะถ้าพี่จำไม่ผิดอยู่1ตัวนะครับนั่นก็คือในส่วนของโจรสลัดบอนนี่นะ พี่เคยเล่นบอนนี่อยู่ทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็เขาเป็นอมตะในธงทำให้คนอื่นยึดธงไม่ได้โอเคไหม แต่ระหว่างที่เขาเป็นอมตะเขาไม่สามารถที่จะโจมตีได้นั่นคือข้อเสียของบอนนี่นะครับนั่นเป็นตัวละครยุคเก่าแต่เนื่องจากว่าตัวละครนี้มาเพิ่ม ใช้ความสามารถของบอนนี่และเพิ่ม ความสามารถเข้าไปอีกนะครับผมนะมันคืออะไรนั่นก็คือสีรุ้งแห่งความฝันเกิดผลไร้เทียมทาน 100% ระยะเวลาก็คือ8วิเอ้ยตอนแรกเข้าใจว่า7วินะพอมาอ่านแล้วเป็น8วินี่ตกใจนิดนึง8วิยึดธงนะครับผมใส่พร้อมกับยึดการเหรียญยึดธงเร็วนั่นเองนะหรือไม่ต้องยึดธงเร็วก็ได้เพราะเขาก็มี passive อยู่นะครับผม รู้สึกจะมี passive นี่ครับ ก็คือพลังโจมตีจะมีพลังลดอะไรก็ตามคือเหมือนสร้าง สถานะให้กับศัตรูได้นะครับผม ความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 80 นี่เห็นไหม ความเร็วชิงสมบัติเพิ่มขึ้น 50% นะสมมุติจะต้องยึด ธงได้ภายใน 8 วิจะอาจจะเหลือแค่ 4 วิเลยคือเร็วมากนะ ความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเมื่อใช้ skill 2นะแล้วก็ย่น cooldown skill 2เมื่อครอบครองสมบัติได้น้อย ฟื้นฟูพลังชีวิตโอ้โหเยอะแยะไปหมด ฟื้นฟูพลังชีวิตอีกนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แบบ ป่วนมากนะครับเวลาเจอใน rank นะตัวละครนี้ทำเราใบ้ได้ความสามารถในการเป็นอมตะด้วย เฮ้ยป่วนจริงๆนะตัวละครนี้นะครับแต่ แล้วก็พี่เล่นอาคานะพี่โดน skill เดียวตายนะงงไหม พี่โดน skill เดียวตายงงมากนะครับผมคือเขาติด boost ด้วยนะ ถ้าเขาใบ้เราคือตายเลยเราไม่ติดใบ้แต่ตายเลยนะครับผมไปเจอเหมือนกันนะเจอใน rank ค่อนข้างป่วนนะถ้าเพื่อนๆมีตัวละครนี้ปั้นเลยนะครับผมสำหรับซับฟ้าเป็นสายวิ่งที่โคตรโหด นะโอเคตัวละครนี้พี่ให้เป็นอันดับ3ของยุคนี้ครับผมสุดป่วนเลยจริงๆ มาเข้าสู่อันดับ2กันเลยดีกว่านะครับแน่นอนเป็น1ตัวละคร EX นะครับผมพี่รวม EX ไปด้วยนะ1ตัวละคร EX ที่เล่นได้ดีมากๆนะครับนี่เวลาดูมันกินเนี่ย โคตรเก่งเลยนะครับผมนะนั่นคือโคสกิโอเด้งนั่นเองนะครับไม่พ้นตัวนี้แน่นอนตัวนี้ยังไงก็ต้องติดชาร์จนะถ้าไม่ติดต้องโดนคนด่านะว่าพี่ไม่ติดได้ยังไงนะครับผมโอเด้งเราไม่ต้องพูดเยอะเป็นตัวละครที่ยึดธงและเป็นอมตะตอนยึดธงแต่ในยุคนี้ไอความเป็นอมตะของเขาพูดไม่ได้แล้วเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าตัว knockback เยอะมากนะครับผมและยิ่งเป็นยุคอาคารเนี่ยโอเด้งเล่นยากขึ้นนะแต่ ก็พลิกแพลงเป็นตัวละครที่เราสามารถพลิกแพลงได้เสมอนะครับข้อดีของเขาคือพลิกแพลงได้แล้วก็สามารถที่จะป่วนธงได้ในระดับหนึ่งและความสามารถที่พี่ให้เป็นโนวันของโอเด้งเลยนะคืออะไรรู้ไหมฮะ นี่ครับเดี๋ยวพี่กดให้ดูนะครับผม ก็คือคุณสมบัติที่2นั่นเองนะ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นะครับผมและสร้างความเสียหายให้ Defender 20% เมื่อโจมตีในเขตศัตรูสมบัติคือถ้าเกิด อยู่เขาเรียกว่าอะไรสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะ 30% ถูกไหมเมื่อ อยู่ในเขตสมบัติถูกไหมครับผมทีนี้ถ้าเราเป็น Defender ด้วยถ้าเราเป็นสายโล่ด้วยจะเพิ่มขึ้นอีก 20% หมายความว่าพลังโจมตีจะเพิ่มทั้งหมดนะครับ จะเพิ่มทั้งหมดถึง 50% นั่นเองนะและสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆครับเมื่อกี้ 50% นะพลังโจมตีจะเพิ่มอีก 30% 20 วินาที และย่น cooldown skill อันนี้ไม่เป็นไรนะครับผมเอาง่ายว่าพลังโจมตีจะเพิ่มอีก 30% หมายความว่ายังไงหมายความว่าเขาจะตีคุณนะครับ maximum สุดคือ 80% พลังโจมตีสมมุติ เท่าไหร่ 20,000 นะเพิ่มอีก 80% นะ เฮ้ยมันแรงมากมันแรงมากแล้วถ้าติด boost ไม่ต้องสืบว่าทำไมคุณเป็นโรเจอร์ถึงตายใน skill เดียวนะครับเพราะเขามี passive ขนาดนี้นั่นเองนะคือพลังเอาง่ายว่าตีสายโล่ในธงนะ 50% บวกอีก 30% ถ้าเพื่อนเราตายนะ ตีสายโล่ถึง 80% กับตันคิดถึงแตกไงล่ะครับนั่นเองนะ อันนี้เข้าใจไหมฮะนี่คือความสามารถของเขาฮะความสามารถของเขาคือโหดมากนะสำหรับโคสกิโอเดงนิโชโรนะครับผมนะไม่รู้พูดถูกเปล่านะ นะครับดังนั้นพี่ถึงให้โอเด้งเป็นสายวิ่งอันดับ2ที่โคตรเก่ง นะถ้าใครเล่นตัวนี้พ่วงตัวนี้ไปเลยนะครับผมนะถึงแม้คุณจะเล่นอาคาคุณจะเล่นโรเจอร์เน้นโอเด้งและทำ sup เยอะๆแม่งโคตรเก่ง สำหรับ EX ที่พี่ให้ว่าถ้า boost 3จะเก่งคือตัวละครนี้ครับโอเด้งครับเป็นอันดับ2ไปเลย และตัวสุดท้ายของเราที่เป็นอันดับ1อันดับ1น้องว่าเป็นตัวอะไรครับพี่ให้เวลาคิดนะติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเรามาดูกันครับว่าอันดับหนึ่งคือตัวนี้ท่านเองนะครับผม นั่นก็คือ วาโนคุนิโอโรบินี่เองครับปรบมือด้วยครับท่านผู้ชม น้องๆครับอย่าเพิ่งแปลกใจว่าทำไมพี่ถึงให้ตัวละครนี้เป็นอันดับหนึ่งของสายวิ่งนะครับ น้องๆบอกโหมันผ่านทั้งก๊อตทั้งโคบี้ทั้งโอเด้งมาเลยนะสำหรับตัวละครนี้ ต้องบอกก่อนนะครับสิ่งที่พี่จัด top chart แบบนี้นะเนื่องจากว่าเป็นประสบการณ์ในการเล่น rank นะครับผม ไม่ใช่ว่าเป็นความสามารถหรือโดยรวมหรือคุณสมบัติหรือเขาเรียกว่า tier ตัวละครนะ พี่กำลังจะบอกว่าสายวิ่งมันต้องเป็นสายที่ป่วนนะครับผมดังนั้นสายวิ่งตัวนี้ป่วนจริงๆนะป่วนอะไรเดี๋ยวพี่แนะนำทีละอย่างนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบสายวิ่งต้องเล่นตัวนี้ท่าแรกของเขานะครับผมมิลเฟอร์นั่นเองนะครับผมนะท่านี้จะมีผลซัดปิวด้วยพลังโจมตีเยอะนะแล้วลดความเร็วด้วย เย็ดเข้มันจะโหดเลยขนาดนั้นวะ นะครับท่านี้ดีมากนะท่านี้ดีมากเดี๋ยวพี่ต้องบอกก่อนนะครับผมเพราะมันมีผลซัดปิวนะและท่าที่2นะครับรู้พี่ไม่แน่ใจว่าถ้าจำไม่ผิดนะท่านี้นะครับผมทำให้อาคาหมดอมตะได้เลยนะแล้วแรงด้วยนะครับผมนั่นก็คือเซนฟรอนั่นเองเซนฟรอแม่งเรียกถูกเรียกผิด นะครับเป็นการปล่อยมือออกมาเยอะๆปิ้วๆออกมานะครับผมเฮ้ยท่านี้แม่งสุดจริงดังนั้นยุค meta อาคาตัวนี้แม่งรับมือได้ แต่คำว่ารับมือได้ไม่ได้บอกว่าเฮ้ย มันแบบเขาเรียก มันชนะได้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะแต่มันก็ชนะได้อะ ดูท่าวิ่งดิ เนี่ยโคตรชอบเลยแม่งเวลาเจอแม่งวิ่งอย่างงี้นะผมวิ่งตามเลยเพราะอะไรแม่งยึดธงเร็วมากนะครับผมมาดูคุณสมบัติของเขาดีกว่าคุณสมบัติของเขาเดี๋ยวผมขออ่านนิดนึงฮะย่วง cooldown skill 1เร็วขึ้น 50% นะครับผมเมื่อไอ้นี่นะครับเมื่อ สมบัติน้อยกว่าเนี่ยครับความเสียหายได้เราลดลง 20% นะ คือถ้ามีลด damage เนี่ยแม่งโคตรดีแม่งโคตรดีนะ นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น และผลซัดปิวเพิ่มขึ้นอีก 50% นะผมก็คือกระเด็นไกลขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ทีนี้สิ่งสำคัญคืออะไรสิ่งสำคัญที่พี่เจอคือเวลาเขายึดธงนะครับผม เขาจะยึดธงเหมือนตัวละครยืน2ตัวคืออันเนี้ยแม่งโหดมากท้ายเกมเนี่ยถ้าธงว่างนะ โอโรบิแม่งยึดแป๊บเดียวแม่งยึดเร็วมาก และผนวกกับเหรียญสายวิ่งนะน้องสายวิ่งเพิ่มยึดธงพวกเหรียญโดฟาเหรียญอะไรเหรียญลอก็ตามเนี่ยหรืออารมณ์ที่เป็นสายวิ่งเนี่ย แม่งยึดธงโคตรเร็วพี่บอกเลยว่ายึดธงเร็วมากเกรดเต็มเนี่ย เอาจริงนะพี่ว่า5วิอ่ะเหลือ5วิแม่งยึดหมดอ่ะจริงๆจริงๆนะแต่พี่ไม่เคยคำนวณนะครับถ้าใครคำนวณก็บอกได้คือมันยึดธงเร็วมากแล้วพอมันยึดธงเสร็จเนี่ยมันมีร่างแยกมันเว้ยเราเดินเข้าไปเนี่ยร่างแยกแม่งผลักเราปิวออกมาอีกทำให้เราเสียเวลาน้องๆครับเกมนี้เราไม่จำเป็นต้องชนะทางกันมากขนาดนั้นนะแต่พี่ว่าการถ่วงเวลาการเฝ้าธงหรือแม้กระทั่งการ ขัดจังหวะขัด skill ศัตรูได้เนี่ยแม่งคือสุดยอดแล้วนะของเกมนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครเนี้ยมันทำได้ทุกอย่าง ในส่วนของสายวิ่งนะถึงแม้ว่า damage จะไม่ได้จัดขนาดนั้นถ้าเทียบกับสายหมัดนะครับผมแต่ความป่วนของเขาเนี่ยแม่งโคตรป่วนเลยเฮ้ยมันเป็นตัวละครที่แบบพี่ว่ามันเก่งอะ สำหรับคนที่เล่นเก่งนะสำหรับสายวิ่งถ้าคุณเล่นสายวิ่งจริงคุณอาจจะไปฉีกทางไปโอเด้งแต่คุณอย่าลืมนะครับตัวละครนี้แม่งโคตรพลิกเกมนะแล้วพี่เคยเห็นคนที่เล่นตัวละครนี้ติด top 100มีนะครับผมแล้วคนนั้นเล่นโคตรเก่งนะจริงๆเล่นโคตรเก่งแต่ไม่ใช่ว่าเขาจะเล่นดีทุกตาสำหรับตัวละครนี้นะครับทีมก็ต้องกันธงด้วยนั่นเองนะครับหลากหลายปัจจัยมากๆดังนั้นพี่ถึงยกให้ตัวละครโอโรบิเป็น อันดับหนึ่งใน top chart การสายวิ่งของพี่นั่นเองนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับถูกใจกันไหมนะครับหรือมีอะไรติชมกันได้นะสำหรับสายวิ่งในยุคนี้พี่จัดแค่5อันดับพอนะครับเพราะว่าถ้าจัด10อันดับเนี่ย อีก5ตัวเนี่ยมันก็อาจจะบางตัวอาจจะไม่ได้อยู่ใน meta อะไรก็มีนะเช่นอันนี้พี่ยกตัวอย่างนะครับ เมาโก้นะครับหรือแม้กระทั่งเคียวชิโร่อย่างเงี้ยคือตัวละครพวกนี้เก่งนะหรือบอนเคลก็ตามนะคือเก่งแต่ว่า มันพี่ว่า meta จริงๆที่พี่เจอใน rank นะครับจะไม่ค่อยเจอพวกนี้นะจะไม่ค่อยเจอพวกนี้นั่นเองนะครับผมนะแต่ก็อย่างที่บอกว่าสายวิ่งพลิกเกมได้ถ้าคุณเล่นสายวิ่งโหดๆคุณชนะทางคุณชนะเกมได้แน่นอนนะครับผมไม่จำเป็นต้องไปบวกกับอาคาบวกอาคาเล่นซ้ำซาก เอาสายวิ่งไปบวกดีกว่า ไปบวกกระทงดีกว่านะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับจะพยายามลงคลิปบ่อยๆเลยทีเดียวไม่ให้น้องๆคิดถึงกันเพราะพี่คิดถึงน้องๆมากๆนะครับผมยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับและ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。